สวัสดีครับ สวัสดี ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับเด้อ เจ็บคอครับวันนี้ พอกันอีกแล้วครับเฮ้า สองคนอีสานบ้านโสก ยามเช้าๆ เฮ็ดกับข้าวกับปลา ก่อนที่ออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน สวัสดีทุกท่านบ่ว่าที่อยู่เมืองไทยเมืองลาวหรือต่างประเทศเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พาเบิ่ง ไอ้อิหยังเกาะ เฮ็ดกับข้าวก่อนครับตอนเช้าเฮ็ดกับข้าวกินแล้วก็สิออกไป ว่าสิออกไป ไร่ ไปตัดลำมันครับมื้อนี้ ว่าสายๆจั่งสิออกไปตัดลำมันถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันว่าสิได้ไปบ่ หรือจั่งใด สาวน้อยเล่น อยู่กับ ตากับยายคือเก่า กับข้าวอาหารเช้าเอ้กับข้าวเช้ามื้อนี้ครับ กำลังปิ้ง ตัวนี้เป็นหัวใจ เป็นหัวใจ ปิ้ง คิดอยากนะครับ แล้วก็ สิตำแจ่วพริกหยวกนี่ครับกำลังปิ้งอยู่ ปิ้งแล้วก็ จะมาปอกปอกเอาอันนี้กาบมันออก
แม่นี่ค่ะ
ได้ ตัวนี้บ่ โอ้ใหม่แล้วเนาะตัวนี้ หอมกับปิ้งคือกันเด้อครับ ส่วนตัวนี้ต้มปลาทู ต้มปลาสอง ปลาทูสดครับ ตัวนี้ขั่ว หอมใส่แจ่ว เอาเป็นหยังลูก อ้ายลบน้ำ เอา ฮัลโหลทั้งผู้ ปอกกาบพริกหยวกกัน พอดีละซ้ำ
<laughs> คนกับหมาเป็นหมู่กัน ไอ้อ้วง ไอ้เจ้าอ้วน กับดัมมี่ ดัมมี่ถือกผูกมื้อนี้ ได้ดอกหุ่นทางหลายเจ้าของปลูกไว้ หัวต่ำเด้ลูกนั่นหัวต่ำเด้ กินซะ บ่กินบ่ ส้ม เอาไว้บ่ลูก เออเออแม่เอาไว้ แม่เอาไว้เนาะ บ่กินส้มเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่น พริกมันแก่บ่
บ่แก่ดอกพอดี
คือบ่นิ่มซะ
หาต้นมันสุกบ่เต็มที่บ่จัก หาต้นมาปลูกไว้เนาะ
บ่นะ
แค่คิดอยากจังซี่
บ่เคยปลูก
ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งสองต้นนี่ก็
บ่เคยปลูกมันสิเป็น
พอกินได้เด้
เออด่ามันได้ลูก
เป็นคือกันนะเนาะ จังสิบ่เป็น
เออ
เบิ่งหอมเฮา
อือ
เผาแล้วใส่เป็นต้นเลย เป็นหยังลูกบักอ้วนเป็นหยัง ดัมมี่เป็นหยังลูกดัมมี่เป็นหยัง
ข้างใส่ติ
ไปกวนเขาเว้ยเนี่ยไปกวนเขาก็จังสันตัว แจ่ว สูตร พริกหยวก เนี่ยแล้วล่ะตัวต้มปลามารอบนี้เรียบร้อยครับ ต้มปลาทูหรือต้มปลาสองเฮา ใส่ปลาร้าพร้อมเลย ใส่เป็นโตเป็นโตเลย จักโตสอง
โอ้ลูกข่อย
เอ้า เช้าก่อนถ้าเขียนยังตกปงเลงหมด
ใส่จักสองตัวนี่แหละ
อืมใส่เข้าไป แซ่บๆนัวๆ อืม ตอนปลาแดกปลาสอย แซ่บครับ ปลาแดกปลาโขงเพิ่นว่า แซ่บเด้อพี่น้อง ของดีร้านต้นจาน
ใส่แม่ยายสู้ก่อน
คักเป็นคักพูด จนว่าขาวจนพูน
ใส่ลายเสร็จหลาย
ยั่วบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟแจ่ว โอเคครับวันนี้ เรียบร้อยแจ่วเฮาแจ่วพริกหยวก นัวๆ ตัวตัว
แซ่บ
อืมแซ่บอยู่แล้วละแจ่ว มาหอดไทยแล้วครับ มาหอดกันลุย ปลาหยาคอมอีกคือเก่า หกเป็นหกครับที่เหลือ ต้องตัดให้เบิดนี่ซะก่อนนะครับจากที่มาไถให้เพิ่นมาไถเทีเดียว ลำมันครับบ่เป็นตาได้แล้วครับพื้นนี่ เบิ่ง เหลือแต่ยอดก็เจาะกระเจ๊ ลงมือแล้ว หกได้หกดีขนาดครับ ใครในแต่หัวมันยังพอได้อยู่ครับปีนี้ ขนาด หกหกเนาะ ยังพอมีอยู่ เสียเนี่ยแต่ราคา บ่ปานใด จะได้หาเลือกเอาครับลำมันก็ได้ ลำใดที่บ่ โลก คลองนี่คือจังไข่ๆอยู่ครับ บ่มี หญ้าคอมแต่ว่าลงไปนี่สองร่องนี่คักขนาด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง คนนี้ครับ มีต้นม่วงต้นหนึ่งครับอยู่นี่ ดอกเต็มต้นคือกัน จากจากตัวนี้ไปนี่ หกอีกคือกันครับ จะเป็นเนี่ยแต่ตรงกลางๆนี่ ตอนนั้นเป็นโพน ต้นไม้ โอ้ฟังเสียงเพิ่นหักหญ้าค้อมขวกขวกอยู่พุ่น มากะทายเบิ่งซะก่อน ยังบ่ทันได้ลุยอยู่ผม ให้เพิ่นเฮ็ดก่อน เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ลุยเลย ว่ามันกึ่งกลางอยู่นี่ครับ ฟังที่ไถไปแล้วได้สี่รถครับ มันหัว แต่เราไปสี กลับมื้อนี้แหละครับว่าสิเอาออกขายอีก ที่ สีไว้แล้ว จังว่าเขามาตัดลำให้ ไว้รถไถซะก่อนเนาะ เอาแล้วก็สิลุยคือกันล่ะครับผมก็ได้ เนี่ย เสียง พีมเขามาซอยอีกผู้หนึ่ง กำลังมา เอาเขามาก่อน ตัวนี้ก็ซ่าเนี่ยคือทึ่งตัดทึ่งเหยียบหญ้าครับ แต่ว่าก็คือบ่ได้เอาลำแค่นั้นล่ะ ขึ้นมาผิดติล่ะ ขึ้นมาจอดพี่ก็ได้ จอดผุนมันไกลโพด มันไกลโพดมันไกลโพด แล่นออกมาแต่ทางผุนเนี่ยขึ้นมาทางพี่มาหาผู้ ยาขอบ เหยียบลงน้ำเลยลูกตัวนั้นหัน ละตัวทั้งหนามัน เหยียบลงในหล่องโหลด หลายคักขนาด ทึกตัดทึกเหยียบ ไอ้อกคักพวกนี้ไอ้ดีพี่น้องเลย ตัดไปกลับกับเมื่อยจนว่าสั่น ว่าแต่ไหนคนละ สองหล่องครับ ไปกลับเนาะเป็นสี่ โคตรสุดแหละ ขึ้นมาก่อนหมู่ โอ้ยเมื่อย บรรยากาศมันนี้ก็แดดขนาดครับ แดดคักแดดแน่คือกัน ลมบ่มีเลย เฮ้ย เสียงไก่แหบๆเลยครับมันเป็นหวัด เจ็บคอเพราะ อันนี้แค่ในอยู่สามคนหลายคนซอยกัน มันนี่ยังคักคือเนี่ยแต่ครับปีนี้ หกได้หกดีครับ ตัดแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ว้า เมื่อยขนาดเลย นาทีก็ประมาณไร่กว่าครับไร่น้อยๆ ถ้าบางทีเขาตัดลำ อีกคนหนึ่งพูดครับ ยังนั่งอยู่พุ่นอยู่ เศร้าเมื่อย เอาเอา น้ำมันขึ้นรถเรียบร้อย แล้วก็จะเข้าได้บ้านแล้วครับบัดนี้ เข้าไป พักเมื่อยเศร้ามีแห้งแล้วก็เอาลำมันลง แต่สิไปขนมันขึ้นรถไปขายอีกครับมื้อนี้ แห้งแล้วอยู่บ้าน ยังเหลืออีกอยู่ จักแยงอยู่หั่นประมาณจักสองแยงสามแยงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันสิเอามันขึ้นรถไปขายอีกครับวันนี้ พอกันในบ้านครับ กะพักผ่อนเซามีแห้งเรียบร้อยแล้วครับ เตรียม สิมาเอาน้ำมันลงจากรถแล้วก็ สิเอามันซุมนี้ครับขึ้นไป ขาย นี่ละเหลืออยู่นี่ สองแยงสามแยง กับตัวอยู่ในแหลมนั่นแน่ จักสิได้จักบาทแล้วครับ เดี๋ยว มื้อหน้าครับจักสิมาเว้าสู่ฟังว่าสิได้จักบาทเดี๋ยวมื้อนี้ขอตัว อันนี้ครับเอาน้ำมันลงก่อน น้ำมันลงก่อนครับจากรถ แต่ที่ซ้ำกันนะ เพราะมีหนังกับสองโหลด สองโหลด ต้นนี้สองโหลด เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทาลุงกันครับ ว่าสิได้เท่าใดเดี๋ยวคลิปหน้าจะสิมาบอก รับคลิปนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวมันไปขายก่อน จะพอกันไหมครับคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ของคนอีสานบ้านโสก ไปขายมันก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชม มาติดตามกัน สวัสดีครับ